บานปลายต่อเนื่องเลยก็คือคุณเอกภพเหลืองประเสริฐถ้าจำกันได้ก่อนหน้านั้นตอนแรกสุดเลยเนี่ยคุณเอกภพออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมีพยานลับ
อืม ครับ
พยานที่เป็นสายลับที่เป็นคนอดีตคนสนิทบอสพอลที่รู้เรื่องราวโอ้โครงสร้างอะไรต่างๆนานาต้องเอาไปเก็บไว้ใน safe house เลยนะ
ครับ
แล้ววันนั้นก็นำตัวมาแถลงข่าวมาสอบปากคำกับตำรวจบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันมีเรื่องของการโยกย้ายผ่องถ่ายเงินนะ 8,000 กว่าล้านเลยเป็นหน่วยเงินแบบ
อา อืม
digital currency นะคะผ่านบัญชีของโค้ชแลบอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายกลายเป็นว่าพอบิ๊กเต่าสอบพยานคนนี้บิ๊กเต่าบอกมโน
อ้าว
พยานเท็จที่ให้การมาทั้งหมดเนี่ยแต่งเองคิดเองอยากได้แสง
ครับ
คราวนี้งานก็เข้าคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอด
โดนคดีเลย
ปรากฏไม่รอดเลย
เออ
โดนพรบ.คอมนะคะนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แต่ว่าคุณเอกภพเนี่ยก็ได้ประกันตัวไปเมื่อวานนี้ละ
ครับ ใช่ครับ
ด้วยเงินวงเงิน 50,000 บาทคุณเอกภพบอกว่าอ๋อวันนี้ผมกับทนายพร้อมจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับพยานเท็จรายนี้แล้วครับ
อะไรอะของขวัญน่ะ
เอาแจ้งความสิคะรออะไร คือต้องบอกแบบนี้ค่ะ คนสงสัยตรงที่ว่าทำไมแจ้งความทำไมไอคอนบอสพอลแจ้งความคุณเอกภพคนเดียวไม่แจ้งความพยานเท็จหรอ
อา
ทนายวิทูลบอกว่าอ๋อไอคอนไม่ติดใจพยานเท็จค่ะ
อ้าว
เอาไม่ติดใจพยานเท็จแต่ติดใจคุณเอกภพ
ตัดสินใจ คุณเอกภพ
เพราะทำให้เสื่อมเสีย
อืม
ปรากฏว่าเราก็ โทรไปพูดคุยกับพยานเท็จรายนี้เหมือนกันนะว่าเอ้ยตกลงมันคือยังไงแบบไหนเขาบอกว่าผมถูกคุณเอกภพหลอก
อา อ้าว
ถูกคุณเอกภพหลอกให้พูดเรื่องว่าเนี่ยไปตามเส้นเงินอันนี้มันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้
ครับ
เอาเล่นบทเหยื่อ
อืม
คุณเอกภพบอกว่ามา เตรียมมอบของขวัญให้ก็แล้วกัน วันนี้เนี่ยคุณเอกภพมาพร้อมกับทนายความเลยนะคะเดินหน้ามอบของขวัญให้กับพยานสุดพิเศษคนพิเศษคนนี้ค่ะคุณเอกภพบอกว่า
วันที่แจ้งคือวันที่ แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาซ่อม
ผมขอยืนยันเลยว่าผมได้รับข้อมูลไอ้เรื่องโยกย้ายผ่องถ่ายเงิน 8,000 ล้านเนี่ย
ดังนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องก็ใช้งานปกติ
มาจากบุคคลหนึ่งที่ส่งเรื่องราวร้องเรียนเข้ามาในเพจสายไหมต้องรอด
แล้วพออยู่วันดีคืนดีการไฟฟ้าเข้ามาตรวจอีกเหรอ
แล้วผมก็ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
วันที่แจ้งคือวันที่
แล้วก็พาเจ้าตัวเนี่ยพร้อมกับหลักฐานที่บุคคลคนนี้ไปหามาไปมอบให้ตำรวจผมทำหน้าที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วพอปรากฏว่ามันไม่ใช่ความจริง
เขาก็ให้ผมไปหาหลักฐานมา เขาก็มีหนังส
ผมก็ต้องยอมรับความผิดตามกฎหมาย
ื
ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกท้อนะในการทำหน้าที่พลเมืองดีของผม
อบันทึกตรวจให้ผม ไปติดต่อกับการไฟฟ้าหนองใหญ่
เพียงแต่ได้บทเรียนว่าจะต้องเข้มงวดตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่ส่งเรื่องราวร้องเรียนให้ละเอียดยิ่งขึ้น
เพื่อชี้แจง ผลมันเป็นยังไงคือวัน
ทีมข่าวก็ถามว่า คุณเอกภพแต่เขาให้สัมภาษณ์ว่าคุณไป
ผมก็รอเพราะว่า เขาก็ให้ผมไปหาหลักฐาน
หลอกเขานะ
อา
มา
ไปบังคับให้เขาพูดนะ คุณเอกภพบอกว่าอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็ได้แต่ผมปรึกษาทนายแล้วว่าผมจะดำเนินคดีผมจะมอบของขวัญให้แบบเต็มรักเลยป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงและเอาเป็นอย่าง
ต้องบอกพยานบอกว่า พี่มีหลักฐานตั้งแต่ต้นยันจบ นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคือ พี่ไม่ได้ติดต่อพยานไป พยานปากนี้เป็นคนติดต่อพี่มาเขาอยากพูดอะไรเขาพูดไปนะครับแต่ว่าพี่ให้ทีมทนายพี่ฝ่ายกฎหมายพี่เนี่ยเก็บรวบรวมหลักฐานหมดแล้วก็ต้องดำเนินคดีไปนะครับ
ของขวัญที่ว่านี่ก็หมายถึงข้อกฎหมายถูกไหมครับพี่เอก
ใช่เป็นเรื่องดำเนินการไปตามข้อกฎหมายครับอะไรที่ทำให้เราเสียหายเราก็ต้องดำเนินคดีไปมันจะได้เป็นตัวอย่างว่าใครก็ตามที่มาให้ข้อมูลกับเราอ่ะถ้าเกิดมาให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหรือพูดไม่ตรงกับสิ่งที่ให้ข้อมูลกับเราก็ต้องถูกดำเนินคดีแบบนี้เหมือนกัน
ส่วนประเด็นที่บิ๊กเต่าบอกว่าดิไอคอนไม่ติดใจดำเนินคดีกับพยานเท็จแต่ติดใจคุณเอกภพเรื่องนี้คุณเอกภพบอกเลยว่า เอ้ยผมงงนะมันแปลกๆอยู่นะ มันนั่นคือคนที่โกหกใส่ร้ายคุณด้วยซ้ำนะแต่คุณไม่ติดใจเขาเหรอ
ครับ นั่นน่ะสิ
คุณติดใจผมเหรอ
เออ
อ่ะลองฟังเขาพูดประเด็นนี้หน่อย
มันก็ดูแปลกๆอ่ะว่าเฮ้ยตกลง ไอ้พยานคนนี้มันคือใครวะทำไม คุณไม่เอาผิดเขาอะทั้งนั้นที่เขาเป็นคน พูดเป็นคนให้ข้อมูลถูกไหม
ครับ
แต่คุณจะมาเอาผิดผมแต่ไม่เป็นไรคือพี่ก็สู้คดี ไปตามข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันก็แปลกๆอยู่นะ
ที่พาพยานคนนี้ไปอะครับที่เราได้มีการนัดแนะหรือกำชับอะไรให้เขาพูดอะไรมีสคริปต์ไหมหรืออะไรไงบ้างไหม
ครับ ไม่มีเลยน้องไปดูที่สิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์นะที่เขาบอกว่าเนี่ยวันที่15เนี่ยพาเขาไปที่กองปราบก็ไม่บอกเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่าต้องให้สัมภาษณ์นั่นก็คือหลักฐานชัดเจนว่าพี่ไม่ได้เตรียมอะไรเขา
อืม
เราก็ติดต่อไปหาพยาน
เฮ้ยตกลง
อ่ะ
ตกลงมันยังไง
พยานคนนี้มันคือใครวะทำไม
คุณถูกเขาหลอกหรืออะไรยังไงทำไมคุณถึงให้การเท็จหรือแบบไหนลองฟังเขาพูด
แต่เป็นเรื่อง MLM เนี่ยนะครับเพราะเขาไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจขายตรงกับการตลาดตรงเป็นยังไงก็เลยไปอธิบายให้เขาฟังให้เยอะ
อ๋อ
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเขาดันไป ให้สัมภาษณ์ว่าเป็น เบื้องหลังดิไอคอนอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้เป็นไง
อ๋อ อือฮะ อืม
ตอนที่เขาแถลงข่าวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผู้เสียหายที่เป็นพยานอะไรที่เขาพูดนั่นน่ะผมไม่ได้เสียหายนี่
อืมอืม
ความหมายคือผมไม่ได้เสียหายแต่ผมโดนหลอกขึ้นรถตู้ไปถึงเขาก็ให้ผมใส่หน้ากากใส่อะไรพูด
โอ้โฮ
เอายังไงอะทีเนี้ย
ยังไงล่ะเนี่ย
เกิดเป็นหนึ่งคดี
เออ
งอกมาเท่าไหร่แล้วคุณจากไอคอนอะคุณช่วงเวลานี้คุณลองคำนวณนะเขียนตัวเลขไปดูนะคุณโยงใยดูซิว่าจากไอคอนนี่งอกมากี่อันละ
ไม่น่าจะพอนะเนี่ย
ทนายวิทูลนะคะทนายความของบอสพอลดิไอคอนก็บอกว่าคุณเอกภพเนี่ยโดนดำเนินคดีเพราะว่านำข้อมูลเท็จไปโพสต์ลงในเพจผิดพรบคอมส่วนพยานไม่ได้โพสต์ไงก็เลยไม่โดนดำเนินคดีในข้อหานี้แต่ยืนยันว่าพยานเนี่ยโดนข้อหาให้ถ้อยคำอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือว่าให้การเท็จอยู่แล้วซึ่งอันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่น่าจะเป็นคนดำเนินการเนาะ
อืม
เรื่องว่า ให้การเท็จอะ
ใช่ครับ
แต่ฝั่งไอคอนอะคนที่คนสงสัยคือฝั่งไอคอนอะทนายวิทูล เขาใส่ร้ายบริษัทขนาดนี้อะไม่เอาซะหน่อยหรอ
นั่นน่ะสิ
คุยกัน
ทนายวิทูลบอกว่า
จริงๆเมื่อคืนผม
ก็
รับรายงานจาก
ยังไงเขาก็โดนให้การเท็จจากทางตำรวจอยู่แล้วไง
ทีมงานของบริษัทดิไอคอนแล้วเขา
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้เอาเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ผมก็เลยไม่ได้แจ้งพรบคอม
ส่งตอนตี 1 กว่า ผมก็อ่านมา มันจาก 89 มันเหลือแค่
เออ
เราก็เลยบอก
75ไม่รู้หายไปไหน10 คน
แต่คุณเอกภพเขาจะเอาเรื่องพยานคนนี้นะ
เหลือ 75 คนที่มีข้อมูลนะครับ
ครับ
ทนายวิทูลบอกว่าอ๋อก็ดีครับ
ณปัจจุบัน 75 คนเนี่ยเรากันออกไป 6คน
ตอบแค่นี้ค่ะ
อืม
ดีครับสองพยางค์
สาเหตุที่กันออกไป6คนเพราะว่า
ว่ากันไป
กัน
เออ
พยาน
ติดตามตอนต่อไป
เป็นพยาน
ครับ
เราไปด้วยกันให้จบนะคุณผู้ชม
บุคคล 69 คนเนี่ยเป็น
เรามาดูกันว่าเรื่องนี้จะจบลงที่ตรงไหนและจบลงที่เมื่อไหร่
นั่นสิฮะ
มันจะยาวไปถึง ปีใหม่หน้า
เลยปีใหม่เลยปีใหม่นะฮะรอดูของขวัญ
นะ นะคะ
<laughs> นะครับ